สู้ขยันฟิตซ้อมด้วย
นี่ที่บังมัดนะฮะ ไปนู่นว่าไปหลังไอ้ปอ ได้แค่นี้ประมาณเส้น อาชีพมีแค่นี้ไม่มีแล้วมีแค่นี้มีสองอันอาชีพอะ ไอ้เนี่ยอันนี้ก็ทีมงานสิงห์มาวินนะถือว่า มันเป็นไปได้ทั้งนั้นมันมวยนะ
ต้องชนอย่างเดียว
เพราะถือว่าน้องมันก็ทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่มาล้มดอกเดียวไป 5-1 เลยเหลือเชื่อ
แสนหมื่น
แสนหมื่นแสนหมื่นไปเลยไปด้วยไปนี่เป็นหลังเกมของผู้ชนะจะวุ่นวายประมาณนี้นะจะฟาวหลังเกมก็จะวุ่นวายประมาณนี้ก็ถือว่า ไอ้ห้ามร้องไห้หยุดครับหยุดร้องไห้ก่อน <laughs> เอาถามอะไรบางเอ
หมด5 ยกมั่นใจไหมว่าตัวเองต้องได้รับการชูมือ ยังไม่มั่นใจตอนนั้น ยังเดินอยู่
ไม่มั่นใจก็จริงแต่ว่าที่มุมมันคึกคักที่มุมมันคึกคักบรรยากาศมันได้ แต่ถ้าเราถอนหัวนะ กรรมการก็มองว่าเราอะรับสภาพใช่ไหม ทีนี้ว่ากองเชียร์เนี่ย
มั่นใจ
กองเชียร์ที่มุมเป็นคึกคักให้ยกมือเฮฮาเฮฮาใช่ไหมนั่นคือกำลังใจถ้าชกไม่มีคนดูวันนี้เราแพ้แน่นอน วันนี้ก็ดีใจไปเก็บชัยชนะไปกี่ไฟแล้ว เก็บชัยชนะกี่ไฟแล้ว นี่ ประมาณแสนหมื่นเสียหนึ่ง5,000ก็เป็นเสร็จประมาณเอ้าวันนี้ขอบคุณใครบ้างบอกเลย
ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนที่ช่วยสอนและก็พวกพี่ที่ค่ายที่ช่วยปั้ม
นี่คือสุดยอดนะ เอาก็ฝากติดตามหน่อยชื่ออะไร
อะไรครับ
ฝาก แฟนมวยติดตามชื่อเราหน่อย
ฝากตามค่ายมวยสิงห์มาวินแล้ว
ชื่อด้วย
ฝาก FC
เพชรมาวิน
ผมด้วยนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินครับ ไว้หน้าต้องดีกว่าเดิมครับ
โอเค จะถามบางหน่อยบางคุยหน่อย เทรนเนอร์คู่หูวันนี้อยู่บนเวทีด้วยเป็นไงบ้างวันนี้น้อง
ก็ลุ้นเหนื่อยหน่อยครับ ครับผม
ถ้าบรรยากาศที่มุมไม่ดีวันนี้ผมบอกเลยว่า
ใช่ครับ
ไม่ผ่าน
วันนี้ครับมีกองเชียร์ทุกคน
แต่นี้ที่มุมมันดีบรรยากาศมันดี
หลายคนมาช่วยกันครับผมช่วยกันหลายคน
ล้มดอกเดียวได้เสียวกันทั้งจังหวัดนะ
มันลบเองประปัดขาลบเอง
แต่ก็ผ่านมาได้ดีนะ
ครับก็ดีใจกับน้องด้วยครับ
ฝากแฟนคลับติดตามสิงห์มาวินกันต่อไป โอเค
น้ำหนัก107นี่เพิ่งขึ้น
ขึ้นมาด้วย
ครับ
ครั้งแรก
ครับผมโอเคครับ
ซ้อหน่อยซ้อหน่อยข้างหลัง
ใหญ่ไปหน่อยใหญ่ไปหน่อย
ก็เลยแต่งขึ้นมาต่อย107ครั้งแรกก็เลย
แล้วก็ขอบคุณเป็นพิเศษเลยวันนี้
คนนี้ไม่ต้องพูดถึง ไอ้นี่เป็นน้านี่เป็นอะไรเนี่ย
ฮะครับช่วย
อ๋อ นะก็โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ยก5ได้